ครับผมก็นะครับสวัสดีนะครับสมาชิก FC ทุกท่านด้วยสวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรานะครับได้มาเจอกันทั้งสองรอบเลยนะครับนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับรอบที่ว่านี้ก็คือมีสมาชิกขอเข้ามากันเยอะมากบอกว่า อยากได้ส่วนของชุดของตัวล่างนะครับเพื่อที่ได้หาซื้อในส่วนของลอตเตอรี่นะครับ Apple ก็เลยจัดให้นะครับฉะนั้น เอาละนะครับวันนี้ก็21หรือเวลาไม่กี่วันเราจะได้เจอกันแน่นอนนะครับวันที่25ส่งแน่นอน สมาชิกท่านไหนที่แอดเข้ามาเนี่ยนะครับทาง @ap77 นะครับด่วนเลยนะครับผมนะแอดเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับเนื่องจากว่าแอดเข้ามาแล้วได้อะไรนะครับแอดเข้ามาแล้วก็คือ1แล้วนะครับเราจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขแล้วก็สอบถามข้อมูลนะครับตรงไหนที่อะไรยังไงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขต้องบอกว่ามันคุ้มนะครับใครที่แอดเข้ามาเนี่ยนะครับถามว่าทำไมถึงคุ้มเพราะว่า1นะครับ ได้ทั้งข้อมูลหวยได้ทั้ง ไอ้นี่หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ใครที่ ต้องการแอดเข้ามาสามารถที่จะแอดเข้ามาได้เลยนะครับเราจะมีแอดนำหน้าตามนี้เลยนะครับทุกท่าน เอาละครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ กับผมแอดเปิ้ลนะครับวันนี้นะครับมากับแนวทางนะครับในส่วนของคู่เด็ดคู่เน้นนะครับ เป็นชุด เก่านะครับและก็ผสมใหม่เพื่อที่จะให้สมาชิกเนี่ยนะครับชุดที่ท่านขอมานะครับเอาไปหาลอตเตอรี่กันดูนะครับกับชุดนี้ผมมั่นใจได้เลยว่าหวยเนี่ยนะครับเราจะต้องตามในส่วนของสูตรเก่าไปเรื่อยๆนะครับที่มันเข้าอยู่ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันได้เลยนะครับว่า ตัวเลขจะออกมาในรูปแบบไหนครับสำหรับชุด2ตัวล่าง5บวก7นะครับเป็น12 12บวก8นะครับเท่ากับ20นะครับใส่เลข0แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เพิ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ฉะนั้นนะครับในส่วนของชุดหลัก10เราเนี่ยเพิ่มยังไงก็ต้องเพิ่มเนาะ ผมให้คู่เดียวแล้วกันเนาะเสี่ยงดูนะครับผมนะคู่เดียวนะ ใส่0แล้วก็ เพิ่ม1แต้มจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือเลข1เนี่ยนะครับเอาไว้เป็นตัวกัน นะครับผมนะ ทีนี้ไปดูหลักหน่วยนะครับ9บวก0นะครับได้9วางไว้ตัวเดียวเลยนะครับผมหลักหน่วยฉะนั้นเราก็จะได้ที่09เนาะคู่เดียว นี้เลยนะครับ0919นะครับสรุปแล้ว2ตัวล่างของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็จะเข้ามาเป็น งวดที่1นะครับ09ตรงๆเอาละนะครับฉะนั้นก็ลุ้นต่อ งวดที่2นะครับ 7บวก9เป็น16 16บวก8นะครับเท่ากับ24ก็ให้เพื่อนนะครับนำเลข4มา บวก1เป็น5เห็นไหมครับ จริงๆแล้วมันก็เท่ากับว่าเราเน้นแค่แถวแรกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็กันไว้ก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผมแค่ตัวเดียว3บวก0นะครับ3บวก0ได้3นะครับเราก็ใส่ เลข3ตัวเดียวนะครับแล้วก็จับคู่นะครับได้ที่4353นั่นเองนะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเหมือนเคยนะครับสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่2แล้วนะครับก็ได้เฮกันอีกตามเคยนะครับที่43นะครับ ฉะนั้นนะครับ43ผ่านไปแล้วก็ไปดูในส่วนของงวดที่3นะครับ1บวก4เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก8เนี่ยนะครับเป็น16เราก็ใส่เลข6นะครับ เพิ่ม1นะครับเป็นเลข7เห็นไหมครับ ไปดูหลักหน่วยได้เลยก็คือ4นะครับผมบวก5 4บวก5เป็น9นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเลขชุดนี้เราก็ได้ที่69นะครับแล้วก็79นะครับ เราได้คู่เดียวนะครับเป็นคู่เน้นฉะนั้นเนี่ยนะครับในงวดนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเหมือนเคยนะครับเราได้ที่79นะครับผมเม็ดเดียวเลย นะครับเอาละนะครับ79งวดที่3เนาะไปดูงวดที่4งวดล่าสุดนี้เองนะครับ งวดล่าสุดนี้นะครับ7บวก9เนี่ยนะครับเป็น16 16บวก3 19 19บวก8นะครับเท่ากับ27นะครับเราก็โอ้โหหลัก10นี่บอกตรงเลยนะ สวยงามจริงนะครับชุดนี้หลัก10เนี่ยเนื่องจากว่าเราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวพลาดตัวเดียวแต้มเดียวเนาะ จริงๆแล้วก็เลยอยากจะให้สมาชิกเนี่ย เน้นกันมาตั้งแต่นี่เลย นะครับแถวนี้ ย้ำนะครับเอาละทีนี้หลักหน่วยของเราก็คือ3บวก5นะครับ3บวก5เป็น8เห็นไหมครับก็ห่างเดียวอีกตามเคยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องเน้นที่แถวแรกเลยละกันเนาะ นี่ก็จะเป็น8นะครับในเมื่อเรามา8แล้วต้องกันไว้ด้วยนะครับ แต่แน่นอนละนะครับ78กับ88เนี่ยไม่น่าจะ นะครับ88เนี่ยอ่ะไม่เป็นไร ฉะนั้นนะครับ ชุดนี้ นะครับ Apple ได้ที่78นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของเลขล่างตรงๆเลย เห็นไหมครับ เอาล่ะในงวดประจำวันที่1เนี่ยนะครับ1เมษายนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เดือน เมษานั่นเอง นะครับขอให้มีตังใช้เที่ยวสงกรานต์นะครับทุกท่านทุกคนที่กำลังดูอยู่ณตอนนี้นะครับ7บวก8 15นะครับผม5บวก7 12 12บวก8นะครับเท่ากับ20ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในใส่20แล้วก็เลข1กันไว้ก่อนเนาะ เอาล่ะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ10เราได้เลข0กับเลข1นะครับ ไปเริ่มกันที่หลักหน่วยได้เลยนะครับผมนะก็คือ6บวก9เนี่ยง่ายๆเลยนะครับเป็น15ก็ให้เพื่อนใส่เลข5ไปเลยนะครับ เพิ่มไป1แต้มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้เหมือนกัน สำหรับคนงบน้อยนะครับก็ นะครับไม่ต้องเพิ่มก็ได้เล่นที่05นะครับผมอย่างนี้ นะครับเล่นที่05 15นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มนะครับในส่วนของตัวเลขก็คือให้เพิ่มไปที่เลข1ก็คือจะให้เพิ่มเป็น5บวก1เป็น6เลยแล้วกันเนาะ ทีนี้ก็เท่ากับว่าเรากันชุดนี้แหละครับแต่ตัวเน้นที่เราเน้นให้จริงๆเนี่ย ที่ Apple เน้นให้เนี่ยมันก็จะมี05 15ประมาณนี้นะครับส่วนตัวกันเนี่ยก็คงจะเป็นตัวเลข06กับ16นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอาละนะครับ4ชุดนี้นะครับไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนนะครับหลังจากที่ดูคลิปจบนะครับ เชื่อเหลือเกินว่ามีโอกาสที่จะอั้นนะครับถ้าเกิดเลขกระแสมันไปแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถที่จะหาลอตเตอรี่ได้เลยนะครับวันนี้ก็ดีใจสมาชิกด้วยนะครับผมนะใครที่ได้แตกฮานอยนะครับโอ้โห2เด้งเลยนะครับผมนะวันนี้ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนอยเป็นลาวนะครับเดี๋ยวลาวเจอกันในพรุ่งนี้นะครับส่วนหวยไทยวันนี้เจอแล้วหาลอตเตอรี่มาให้ได้สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ